สวัสดีตอนเช้าค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคน วันนี้ครูส้มนะคะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งก่อนหน้านี้คุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ชีวิตพืช ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในวันนี้ที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะ เมื่อนักเรียน ได้ทำการเปิดคลิปเข้าไปดูศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมใบงาน ดังนี้ค่ะ ใบงานที่ 4 ใบปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งมีด้วยกัน 4 ปัจจัยได้แก่อากาศ น้ำ แสงแดด ธาตุอาหาร จากนั้นให้นักเรียนนำ คำทั้ง 4 คำนี้มาเติมลงในช่องว่างตามรูปภาพทั้ง 4 รูปภาพค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบงานที่ 4 เสร็จแล้ว ให้นักเรียนทำใบงานที่ 2 ต่อนะคะ ค่ะ ใบงานที่ 2 เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อที่ถูก เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อที่ผิด ตัวอย่างเช่น ข้อที่ 1 แสงเป็นปัจจัยสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ถูกต้อง ลบไหม ถูกต้องนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ เปลือกหุ้มเมล็ดเป็นแหล่งอาหารของต้นอ่อน ผิด เปลือกหุ้มเมล็ดไม่ใช่ปัจจัยต่อการที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ในข้อต่างๆของนักเรียนนะคะ ขอให้นักเรียนลองฝึกทำจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปภาพแบบฝึกหัดทั้งสองหน้านี้ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครู เพื่อคุณครูจะได้ทำการ ตรวจ ให้คะแนนนั่นเองนะคะ ค่ะในวันนี้ก็ จบการนำเสนอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ใบงานในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำและรักษาสุขภาพในช่วงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ